สวัสดีจ้าพี่น้อง อ่า เมื่อวานนี่แม่ทิพย์เลาะมึงต้น ต้นไม้เนาะจ้ะที่ซื้อมาปลูกแม่จ้ะพี่น้อง ต้นนี้เป็นต้นเลมอนแม่จ้ะ แม่ทิพย์เพิ่งฮู้เด้อจ้ะว่าต้นเลมอนเขาเป็นใบ เป็นใบด่างๆแม่จ้ะพี่น้อง เนี่ย เป็นต้นเลมอนที่เป็นหน่วยมะนาวหน่วยสีเหลืองๆแม่จ้ะ แม่ทิพย์มาตัดใบเขาออกอีกกันเพราะว่ารู้สึกว่าใบเขาจะหลายแม่จ้ะพี่น้อง อ่า แม่ทิพย์เป็นโรคอีกอย่าง <laughs> เห็นแบบว่าปลูกต้นไม้แล้วเห็นใบหลายๆบ่ได้จ้ะพี่น้อง เป็นหยังบุแบบว่าตัดออก มักตัดใบไม้แม่จ้ะพี่น้อง เล็มเขาออกให้มันแบบว่าเหลือน้อยๆแม่จ้ะ ตัดเขาออกนี่ใบเขาหลายโพดแม่ทิพย์ว่า ตัดออก เออ แต่ว่ากลิ่นเขาหอมนะจ้ะพี่น้อง ตัดออกสิ ได้กลิ่นหอมของ อ่า เลมอนแม่จ้ะ แม่ทิพย์เพิ่งรู้ว่าต้นเขาเป็นต้น เป็นต้นแบบนี้ แล้วก็แม่ทิพย์เข้าใจว่าเขาก็เป็นแบบว่าใบคล้ายๆใบ อ่า มะนาว อ้อยใบของมะนาวจั่งซั้นแหมจ้ะ มะนาวแป้น มะนาวหยังสีเขียวๆ บัดไปเห็นมันละด่างแหมจ้ะ เป็นใบด่างๆ อ้าว พี่ว่า แม่ทิพย์ว่า ต้นเลมอนมันเป็นใบจั่งซี้บ่ ถาม ถามคนซื้อแหมจ้ะ แม่นเขาว่า มันเป็นใบด่างๆซี้แหละว่าซั้นว่า เนี่ย แต่ว่าตัดออกจั่งซี้หอมแหมจ้ะพี่น้อง หอม ใบเขาน่ะหอม หอมกลิ่นมะนาวอะจ้ะ ก็เลยมาตัดออกหน่อยจักหน่อยจ้ะ ปลูกซุมื้อนี่มันแม่ทิพย์ว่ามันปลูกบ่ยากจ้ะ ปลูกต้นไม้นี่เว้าซื่อๆเถาะ ยิ่งถ้าเราได้ดูแลนะจ้ะ เพราะว่าแบบว่าไอ้ เพิ่นทำการปักชำหรือกำ ทำการแบบเราซื้อมาลงปลูกเอาโลดแหม มันง่ายแหมจ้ะ ซื้อแบบสำเร็จมาแล้ว คือเพิ่นกล้าเพิ่นหยังเพิ่นเฮ็ดไว้ให้แล้ว แล้วเรียบร้อยแหมจ้ะ มาลงจั่งซี้มันง่าย เราบ่ต้องมาอันนี้ นี่ เป็นใบด่างแล้วอันนี้แหม แม่ทิพย์เพิ่งเห็น ถามคนปลูกเพิ่นได้จั่งรู้ว่า ไอ้ตอนเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นเขียนป้ายไว้เนาะจ้ะว่าเลมอน แล้วก็มีรูปภาพติดแหม แต่ว่าแม่ทิพย์บ่รู้ว่ามันเป็นใบด่างเนาะ แม่ทิพย์ก็ไปยืนหาอยู่ ไปยืนหาอยู่ว่า เอ๊ มันคือบ่เห็นวะ <laughs> ที่ไหนได้ มันเป็นใบด่าง ก็เห็นอยู่แต่ว่าหั้นบ่รู้ว่ามันเป็นใบด่างอะนะจ้ะ เนี่ยเริ่มมีมด ถ้ามีมดนี่บ่ดีเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ อยู่ อยู่บ้านแม่ทิพย์นี่ผู้ใดมาเห็นดินก็ว่าดินดีแหมจ้ะ ดินดีดีว่าดินบ่ได้ปรุงแต่งอิหยังเลยว่าซั้นว่า เพิ่นว่าดินดี หลายคนแหละจ้ะมาที่มาเห็น อ่า ดินบ้านแม่ทิพย์นี่ เพิ่นว่าดินดีดีเพิ่นว่า นี่หันมาทางนี้ก่อนจ้ะ เบิ่งทางนี้ก่อน มันใบด่างไงนี่ ตัดใบเขาออกแม่ทิพย์ว่ามันใบหลายมันบ่ดีแม่ทิพย์ว่านะ แล้วมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งของแบบว่าพวกหนอนพวกหยังมักมากินมาหยังจั่งซี้นะจ้ะ ถ้าตัดออกให้มันเหลือน้อยๆมันก็สิมึงง่ายดูแลง่ายนะ เนี่ย ถ้ามีหนอนมีหยังมา อันนี้ก็สิเห็นง่ายดูแลง่ายจ้ะ ถ้าเราแบบว่าปล่อยมันไว้หลายมันก็ดูแลยาก มีเพลี้ยมีหยังก็ดูแลยากจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ถึงชอบตัดออก ตัดเขาออกให้เหลือน้อยๆ เนี่ย แม่ทิพย์ยังบ่ทันได้มีคนรดน้ำอยู่ว่าถ้าแม่ทิพย์บ่อยู่นี่ไผสิเป็นคนรดน้ำให้แม่ทิพย์ ที่เป็นคนแบบว่าคนตัดหญ้าคนเก่าหรือเป็นคนตัดหญ้าคนใหม่ยังบ่ทันได้รู้จ้ะ เพราะว่าคนตัดหญ้าคนเก่านั่นก็ อ่า เพิ่นก็เพิ่นก็อยู่นี่อยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าหั้นจั่งใดดอก ตัดรอบก่อนก็เฮ็ดกระจกรถแม่ทิพย์แตก กลับมาน่ะมาเปิด อ่า แนวใส่ผ้าคลุมไว้เนาะจ้ะเนาะ ใส่ผ้าคลุมรถไว้แหม กลับมานั่นกระจกรถแตกจั่งรู้เปิดผ้าออกแหมจ้ะ เพิ่นมาตัดหญ้า เพิ่นมาจัดเสียตั้งสามพันพู้น เปลี่ยน เปลี่ยนกระจก กระจกรถน่ะจ้ะ คน คนก่อนก็เป็นเด้จ้ะพี่น้อง การตัดหญ้านี่จ้ะ คนก่อนก็กระจกบ้านนั่น กระจกบ้านแฮ่งแพงกว่ากระจกรถบัดนี้ กระจกบ้านนั่น กระ กระจกรถนังสามพันหนึ่ง แต่ว่ากระจกบ้าน อ่า ถามแล้วนั่น ค่ากระจกนั่นห้าพัน แต่ว่าค่าไอ้ ค่าไอ้ที่เขามาใส่ให้แหมจ้ะ แพงกว่าอีกจ้ะ เพราะว่าแบบไปสั่งมาแบบบริษัทอยู่ไกลแหมจ้ะ อยู่พัทยาพู้น สั่งมาจากพัทยาพู้น เป็นบริษัท ก็แพงจั่งมันเลยแพงแหมจ้ะพี่น้อง ก็เลยได้เบรกไว้ ตัวนั้น ตัวกระจกบ้านน่ะจ้ะ ได้เบรกไว้เด้จ้ะพี่น้อง เพราะว่ามัน มันแพงแหมเป็นหมื่นเนาะ กระจกบานเดียวนั่น แต่ว่ามันก็เป็นกระจกสองชั้นจ้ะพี่น้อง เป็น เป็นแบบว่า มันแตกข้าง มันแตกชั้นเดียว มันเป็นกระจก กระจกแบบว่ากันแสงนะ กันแสงแดดแสงหยังซี้นะ อ่า มัน มันแตกข้างนอก ข้างในมันบ่แตก กระจกสองชั้นจ้ะ มันเลยแพง กระจกบานน่ะจ้ะ ได้เบรกไว้เพราะว่ามันแพง บอกว่ารอไปก่อนว่าซั้น เพราะว่ามัน มัน มันแตก มันเป็นรอยร้าวซื่อๆนะ มันบ่ได้ออกคือกระจกรถ กระจกรถมันขูออกเลยแหมจ้ะ มันร่วงออกเลย เพราะว่าไปซูนมัน มันร่วงออกเลย กระจกรถนะจ้ะ กระจกบานมันร้าว แต่ว่ามัน มันแตกอยู่ แต่ว่ามันหั้งบ่ทันได้นี่ บ่ทันได้ร่วงซั้นนี่ แม่ทิพย์ตัดเกลี้ยงเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ตัดแบบว่าให้เขาขึ้นใหม่ แล้วก็ อ่า ถ้าตัดออกจั่งซี้แม่ทิพย์ว่าแมลงมันมันเราดูแลเรื่องแมลงง่ายจ้ะ เพราะว่ามันมันบ่หลายเนาะจ้ะเนาะเนี่ย มันบ่หลายกิ่งก้านบ่หลายใบ ดูแลง่ายกว่ากัน ให้มันเหลือไว้น้อยๆแหมจ้ะพี่น้องจั่งซี้ ก็เลยตัดออกซะ แม่ทิพย์ก็อาจจะเว้าไปคุยไปยาวไปแล้วจ้ะพี่น้อง คุยเรื่องก็เลยยังบ่ทันได้ได้คนตัดตัดหญ้าอยู่จ้ะ เพราะว่ายังบ่แน่ใจว่าสิเอาผู้ใด สองคนนี่มีปัญหาเรื่องกระจกแตกทั้งสองคนเลยจ้ะพี่น้อง คนหนึ่งกระจกบ้านแตก คนหนึ่งกระจกรถแตกแหมจ้ะ อ่าที่มาตัดหญ้าอยู่บ้านแม่ทิพย์นี่สองคนแล้ว แตกแตกทั้งสองคนจ้ะพี่น้อง เรื่องตัดการตัดหญ้านี่แบบว่า เพิ่นตัดแล้วแบบว่าหินมันแบบกระเด็นไปใส่กระจกแหมจ้ะ กระจกรถแหน่กระจกบ้านแหน่แตกจ้ะพี่น้อง เนี่ย ก็เลยแบบว่า จักสิเฮ็ดหยังยังยังบ่ทันได้รู้ว่าผู้ใดสิรดน้ำต้นไม้ให้แม่ทิพย์จั่งว่าว่าสิเอาคนใหม่หรือสิเอาคนเก่ายังบ่ทันรู้จ้ะหรือสิหาใหม่อิหยังประมาณนี้แหมจ้ะพี่น้องมึง ตัดออกจนเกลี้ยงเด้อจ้ะพี่น้องมึงนี่ เอาจ้าแม่ทิพย์ก็เม้ามอยไปหลายจ้ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า ตัดจนเกลี้ยงเลย